สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอม เดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองธรรมชาติ และก้านน้ำหอมกระจายกลิ่นแบบเข้มข้น ทุกกลิ่นถูกผสมผสานจากผู้เชี่ยวชาญ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเครื่องหอม เดอะมูดเซนต์ ได้ที่ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสอง เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่ง โซนแฟชั่นพลัส ร้าน แอทเฟิร์ส ชั้น จี โซน เอ เอ็ม บี เค Center เว็บไซต์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ อ่ะ มาเข้าเรื่องฮะ ซอยสิบสี่ เรื่องนี้เป็นยังไงเชิญเลยครับ
คือผมผมบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยรับฝากมาทาง inbox กันเนาะโดยที่อ่าผมเรียกแกว่าน้านายแล้วกันน้านายคนเนี้ยอ่าผมไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าแกฟังรายการผีอะไรเงี้ยแล้วแกก็ฟังผมเล่านี่แหละแกก็เลยทัก
อืม
inbox แล้วมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสมัยที่ว่าแกเป็นเด็กนักศึกษาปีหนึ่งอ่ะแกได้เจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่อธิบายไม่ได้แล้วไม่ได้เจอคนเดียวเจอทั้งก๊วนเพื่อนเขานั่นเองสมัยนั้นเนี่ยอ่ามันย้อนกลับไปน่าจะหลายสิบปีแล้วเพราะว่าสมัยนั้นอ่าน้านายแกบอกว่าแกเนี่ยเป็นเด็กวคปีหนึ่ง
ครับ
พี่เนตรคุ้นคำว่าวคไหม
คือคืออะไรอ่ะ
วิทยาลัยครู
อ๋ออ่า
เพราะว่าสมัยนี้เด็กรุ่นใหม่จะรู้จักอีกชื่อนึงแล้วเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมล่ะเด็กยุคนั้นเนี่ยพอเราได้ยินคำว่าวคเราจะขนลุกเลยว่าโอ้โหมันนานมากนะมันดูเข้มขลังดูนานมากมันเป็นอะไรที่แบบว่าสมัยนั้นเนี่ยใครได้เรียนวคนี่แบบแหมสุดยอดเลยต้องสอบเข้าแข่งขันกันน่าดูยุคนั้นแล้วทีเนี้ยทางด้านน้านายเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยแกเป็นข้าราชการครูเกษียณอายุแล้วนะที่แกเล่าเรื่องเนี้ย
ครับ
แต่ตอนที่แกเจอเนี่ยแกอยู่วคปีหนึ่ง
อืมอืม
คิดว่านานหรือเปล่า
เออ นาน
อ่าแล้วทีนี้ก่อนจะเล่าผมจะตอบผมจะบอกเลยว่าวันนี้มีน้องๆผมยิง teaser ก่อนใช่ไหมก่อนที่ผมจะเล่าเนี่ยน้องๆในโคราชเนี่ยที่ฟังถามผมมาหลายคนบอกว่าซอยสิบสี่เนี่ยใช่ซอยที่โซนบ้านผมไหมเพราะซอยบ้านผมมีซอยสิบสี่ซอยนึงซึ่งเก่าแก่แล้วก็มีเรื่องราวอีกมากมายเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะสิบสี่ซอยสิบสี่ที่พี่จะเล่าเนี่ยหมายถึงว่าอ่าเป็นซอยสิบสี่ที่ต่างอำเภอแต่ในโคราชแต่อยู่ต่างอำเภอนะไม่ใช่ในอำเภอเมือง
อืม อืม อืม
อ่าจะได้เข้าใจตรงกันว่าไม่ใช่สิบสี่ตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าใจแล้วมาพากันมาหามาดูใหญ่เลยเขาชอบมีแบบว่าอยากมาเห็นว่าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่อันนี้คือที่ต่างอำเภอ
อืม
นะครับอำเภอหนึ่งแล้วกันในโคราชอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องกันว่าตอนนั้นเนี่ยนึกภาพตามผมไปว่าซอยสิบสี่ในยุคนั้นเนี่ย เป็นซอยเล็กๆซึ่งเป็นซอยที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้เป็นซอยแบบเป็นทางการอ่ะ
อืม
เป็นซอยที่เป็นซอยเล็กๆแล้วก็ถนนเป็นดิน
ครับ
แล้วก็สมัยนั้นที่ดินน่าจะยังไม่แพงมากเพราะว่าคนจะมาซื้อที่ในซอยเนี้ยทิ้งไว้
อืม
ถมที่ทิ้งไว้บางคนซื้อมาแล้วก็ขุดบ่อปลาบ้างอะไรบ้างเป็นสวนทิ้งไปมีบ้านคนอยู่อยู่ห่างๆแล้วก็ไม่เยอะมาก
อืม
เป็นชุมชนเล็กๆแล้วซอยเนี้ยมันสามารถที่จะตัดผ่านได้คือหมายถึงว่าเป็นทางอ่าเข้าเมืองได้เลี่ยงเมืองและออกไปทางชานเมืองได้คือเป็นซอยไม่คือเรียกมันยาวอยู่แต่มันเป็นซอยที่ไม่ใหญ่มากเนาะแล้วไม่เจริญเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะมีป้ายปักหน้าซอยว่าซอยสิบสี่ตรงต้นซอย
อืม
อ่าทีเนี้ยน้านายเนี่ยในสมัยนั้นน้านายก็เป็นเด็กที่บ้านเนี่ยอยู่ในซอยนี้แล้วก็โตขึ้นมาในซอยนี้จนกระทั่งน้านายเนี่ยสอบเข้าเรียนวคได้ทีนี้ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กปีหนึ่งเนี่ยจึงต้องไปอยู่หอ
อืม
อ่าคือต้องมาเรียนในเมืองวคนี่อยู่ในตัวเมืองนครราชสีมานะแต่ลุงนายอยู่ต่างอำเภอ
ครับ
อ่าต้องต้องมามาอยู่หอในเมืองก็เลยไม่ไม่ค่อยได้กลับบ้านช่วงปีหนึ่งแล้วในซอยเนี้ยก็จะมีชุมชนอยู่อ่าไม่ใหญ่มากแล้วจะมีบ้านอยู่เขาจะรู้จักกันหมดในในสมัยนั้นวิถีแบบเหมือนเหมือนชาวบ้านอะเนาะรู้จักกันหมดทั้งซอยเกือบทั้งซอยที่มีบ้านอาศัยอยู่แล้วจะมีบ้านหนึ่งเป็นบ้านนายตำรวจเป็นสารวัตรอ่าบ้านเนี้ยทุกคนจะเกรงใจและรู้จักมากเพราะว่าเขาเป็นนายตำรวจเนาะอยู่ในเมืองเนี่ยแต่บ้านเขาก็อยู่ที่นี่มาพักอยู่นี่กับภรรยาภรรยาเนี่ยชื่อว่าสโรชา
อืม อืม
อ่าภรรยาสารวัตรเนี่ยชื่อว่าสโรชา
ครับ
ส่วนตัวสารวัตรเนี่ยไม่ค่อยอยู่เพราะว่าไปราชการบ่อยสโรชาเขาก็อยู่นะสโรชาเนี่ยเขาก็อยู่บ้านนี้แหละแล้วนึกสภาพบ้านนะพี่เนี่ยเป็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้แบบว่ายกสูงๆข้างล่างก็จะมีอะไรนะเขาเรียกว่าทำแบบไม่ง่ายเป็นที่นั่งเป็นเป็นโถงเป็นอะไรเงี้ยแล้วหน้าบ้านเขาเนี่ยจะมีต้นสะเดาใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
อา อืม
บริเวณบ้านก็จะเป็นรั้วรอบขอบชิดนะเนาะแล้วก็ทางด้านพี่สโรชาคนเนี้ยแกก็เขาเรียกว่าเริ่มท้องอ่อนๆตั้งท้องอ่ะก็อยู่บ้านคนเดียวซะส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้จักกันหมดไปคนในซอยก็จะไปมาหาสู่แล้วด้วยความที่ว่าบ้านพี่สโรชาเนี่ยแกมีต้นสะเดาใหญ่หน้าบ้านแล้วสมัยนั้นเนี่ยเขาก็ชอบมาขอกันอ่ะขอสอยยอดสะเดาไปกินน้ำพริกไปกินน้ำปลาหวานอะไรเงี้ยเนาะตามภาษาคนพื้นถิ่น
อืม
ก็ไม่หวงกันแล้วพอต่อมาเนี่ยปรากฏว่าอ่าทางสารวัตรเนี่ยที่เป็นสามีของพี่สโรชาเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าบ้านเอาซะเลยจนกระทั่งพี่สโรชานี่ก็รู้สึกแบบว่ามันมันมันร้อนใจเหมือนมันมันผิดปกติก็เลยโทรไปปรึกษาเพื่อนสนิทกับเขาบอกว่าเนี่ยแฟนไปไปราชการบ่อยมากแล้วก็ไม่ค่อยกลับบ้านเลยแล้วเขาก็เริ่มท้องโตขึ้นเนาะอยู่บ้านคนเดียวก็รู้สึกกังวลมากอะไรเงี้ยทีนี้ทางด้านของเพื่อนที่สโรชาก็ติงมาว่า สารวัตรน่ะมีเมียน้อยนะ
อืม
พอพูดสวนกลับมาอย่างนี้ทางด้านพี่สุรชาก็อึ้งไปแต่ด้วยความที่ว่าเขารักสามีมากเนาะก็แบบไม่เชื่อไม่เชื่อบอกว่าโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นจนกระทั่งเพื่อนเนี่ยด้วยความที่ว่าเพื่อนเขาก็รักห่วงอะเนาะก็เลยตัดสินใจมารับพี่สุรชาที่บ้าน
อืม อืม
แล้วให้ไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูให้เห็นกับตาว่าจริงๆนะเขามีเมียน้อยก็ขับรถมารับพี่สุรชาที่บ้านต่างอำเภอแล้วเข้าไปในตัวเมือง
อืม ครับ
เพื่อจะไปดักดูสารวัตรแล้วทางเพื่อนนี่ก็พาไปจอดซุ่มดูอยู่ตรงในหมู่บ้านหมู่บ้านนึงแล้วเขาก็เห็นว่าสารวัตรเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่บ้านหลังนี้เป็นผู้หญิงอายุน้อยกว่าตัวพี่สุรชาแล้วก็หน้าตาดีแล้วสารวัตรก็มาอยู่เนี่ยคือที่ไม่กลับบ้านเนี่ยคือไม่ได้เป็นข้าราชไม่ได้เป็นราชการต่างจังหวัดนะแต่ว่ามาอยู่ในตัวเมืองนี่แหละ
อืม ครับ
อยู่บ้านหลังนี้จนกระทั่งแกก็เสียใจแหละแต่แกก็อยากรู้ความจริงแกก็ค่อยสืบไปจนกระทั่งรู้ว่าบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านที่สารวัตรเนี่ยซื้อไว้อีกหลังหนึ่งโดยที่ไม่บอกแกนั่นเองแล้วก็อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งพอความจริงเริ่มกระจ่างต่อมาเนี่ยทางพี่สโรชาก็แบบน้อยใจด้วยโมโหด้วยแล้วก็แบบเครียดมากคนท้องเนาะก็จะแบบอารมณ์แปรปรวนหน่อยอย่างเงี้ยก็ไปหาสารวัตรเนี่ยถึงที่เขาเรียกว่าสถานีตำรวจที่แกทำงานอยู่ในเมืองเนาะ
อืม อืม
ไปโวยวายไปทะเลาะกันใหญ่โตเป็นเรื่องเป็นเรื่องแบบหืมดังเลยในโรงพักจนกระทั่งผู้บังคับบัญชาของสารวัตรเนี่ยต้องลงมาห้ามปรามคือมามามาหย่าศึกให้กลับไปเคลียร์กันที่บ้านทางพี่สุรชากลับมาอยู่บ้านเพื่อรอให้สารวัตรเนี่ยกลับมาเคลียร์มาคุยกันว่าจะเอายังไงแบบไหนแต่ทางสารวัตรนี่ก็ไม่กลับบ้านเลยอ่าหายไปเลยยิ่งหายเงียบไปใหญ่เลยยิ่งหนีหายเงียบเลยทางด้านพี่สุรชาแกก็รู้สึกเครียดแล้วก็น้อยใจมากแล้วด้วยความที่ว่าแกก็เริ่มท้องโตเรื่อยๆอารมณ์ก็แปรปรวนเนาะไม่นิ่งอ่ะคนท้องก็คิดไปทั่วคิดหลายอย่างแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนดาวอ่ะมันเฟลมันดาวมันหลายๆอย่างจนกระทั่งอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่สุรชาตัดสินใจผูกคอตายหน้าบ้าน
ครับ อืมอืม โอ้โฮ
ที่ต้นสะเดาใหญ่หน้าบ้านโดยการเอาไอ้บันไดเนี่ยบันไดไม้ไผ่ที่พาดสมัยก่อนพาดแล้วแกปีนขึ้นไปแล้วผูกคอตายที่กิ่งสะเดาหน้าบ้าน
โอ๊ย ครับ
แล้วพอต่อมาเนี่ยพอเช้าชาวบ้านที่เริ่มสัญจรไปมาในซอยสิบสี่เนี่ยก็เริ่มเห็นพี่สโรชาห้อยอยู่กับต้นสะเดาหน้าบ้าน
อื้อฮือ
ทุกคนก็ตกใจกับภาพที่เห็นมากเพราะว่าไม่คิดว่าในซอยเนี้ยจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ทีนี้ในซอยนี้ก็เต็มไปหมดด้วยทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจทั้งนักข่าวท้องถิ่นทั้งคนที่มาแบบไทยมุงอ่ะมาดูการกู้ศพลงมามาอะไรลงมาแล้วก็นำศพพี่สโรชาส่งนิติเวช
อื้อฮือ
อ่าเพื่อที่จะไปชันสูตรไปทำตามขั้นตอนทางกฎหมายเนาะ
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยก็มารับศพมามารับศพเพื่อไปประกอบอ่าบำเพ็ญกุศลต่อไปแต่สารวัตรเนี่ย ไม่มาเลย
อืม อืม
ทั้งทั้งที่นี่คือเมียแล้วในท้องก็คือลูกนะ
ครับ
ไม่มาดูดำดูดีเลยก็ยังหายเงียบไปจนกระทั่งศพพี่สโรชานี่ก็ถูกนำไปบำเพ็ญกุศลเนาะตามประเพณีฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วบ้านหลังเนี้ยก็กลายเป็นบ้านที่ไม่มีใครอยู่คือพูดง่ายๆเป็นบ้านร้างไปเลย
อื้อฮือ
สารวัตรก็ไม่กลับมาแล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครมาทำอะไร
ครับ
ก็เป็นบ้านอยู่เฉยๆเป็นบ้านร้างไปแล้วคนก็ในซอยก็ยังเหมือนเดิมนะเขาก็ยังบางคนอยากกินสะเดาอยากอะไรก็มาสอยกินมาสอยกินทีเนี้ยปรากฏว่าเริ่มเห็นพี่สโรชามานั่งอยู่บนกิ่งสะเดาแล้วก็มองจ้องลงมาคนที่มาสอยสะเดาเนี่ยเขาก็เริ่มพูดปากต่อปากว่าแกเฮี้ยนนะแม้กระทั่งกลางวันแสกๆแกก็ออกมานั่งให้เห็นประมาณอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม อืม
จนกระทั่งนี้ใครจะไปสอยสะเดาเนี่ยต้องยกมือแบบยกมือขอน่ะขอขอสะเดานะอันไม่เป็นไรไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแต่ถ้าอยู่ใครไปสอยโดยที่ไม่ขอเนี่ยมักจะเห็น
ครับ
ตอนนี้ตัดตัดมาถึงน้านายที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังน้านายบอกว่าตอนนั้นเนี่ยน้านายเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าปิดเทอมก็เลยอยากกลับมาบ้านแล้วก็จะชวนเพื่อนๆในก๊วนที่เรียนวคปีหนึ่งด้วยกันเนี่ยมาเที่ยวบ้านตัวเองประมาณอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเอออยากจะพาเพื่อนมาเพื่อนบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะอยากพาเพื่อนมาเที่ยวต่างอำเภอโคราชดูบ้างว่าบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าสบายๆเหมือน
อืมอืม
ชนบทหน่อยประมาณอย่างเงี้ยก็พาเพื่อนๆมาค้างที่บ้านแล้วทีนี้ก็ด้วยความที่ว่ากะว่าเดี๋ยวสักสักค่ำๆจะพาเพื่อนเนี่ยเข้าในเข้าในตัวเมืองเข้าไปในในในตัวเมืองของต่างอำเภอนั่นแหละที่เขาเรียกว่าจะพาเพื่อนไปชิมอาหารอร่อยที่นั่นในในบ้านตัวเองอ่ะในโซนบ้านตัวเองแล้วก็คิดว่าจะพาเพื่อนไปดูหนังกัน
อืม อืม
ความบันเทิงยุคนั้นน่ะอย่างเหมือนที่พี่เนตรพูดถึงเรื่องหนังเนาะเมื่อสักพักเนี้ยคือใครได้ไปดูหนังสมัยก่อนเนี่ยถ้าหนังโปรแกรมใหญ่ๆเราต้องไปดูรอบ midnight จริงไหมพี่เนตรสมัยนั้นน่ะ
เออ เออ
เพราะหนังรอบ midnight เป็นหนังที่เข้าใหม่และเป็นหนังที่ยังไม่ตัดบ้างเถอะได้ดูแบบเต็มๆแล้วแบบคนจะแบบต้องไปจองตั๋วล่วงหน้าดูกันแน่นโรงแล้วจะเลิกดึกทางด้านน้านายนี่ก็พาเพื่อนเดินไปเดินโดยที่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยอยู่แต่หอเนาะส่วนใหญ่ไม่ได้กลับบ้านไม่รู้ข่าวข่าวว่าที่บ้านเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ อืม
ก็เดินจากบ้านเนี่ยพากวนเพื่อนๆหนุ่มๆวคปีหนึ่งเดินมาตามซอยเพื่อจะไปขึ้นรถสองแถวปากซอยอ่าเดินมาแล้วแน่นอนแหละมันต้องผ่านมันต้องผ่านบ้านอ่าบ้านพี่สโรชาเนี่ย
อืม ๆ
อ่าเดินมาก็ผ่านมาถึงหน้าบ้านตรงต้นสะเดาพอกำลังจะเดินผ่านไปมีเสียงตะโกนทักมาเป็นเสียงผู้หญิงทักมาว่านายกลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอทางนั้นนายเนี่ยกับเพื่อนๆหันไปตามเสียง แล้วก็ตอบว่าครับผมปิดเทอมผมกลับมาอยู่บ้านกันมาพักผ่อนอยู่บ้านพาเพื่อนมาเที่ยว
อืม
ภาพที่เห็นคือพี่สโรชาเนี่ยยืนกวาดอยู่ที่บนอ่าก็เรียกชานบ้านเนาะสมัยนั้นเป็นมีบ้านไม้มีชานยืนใส่ชุดคลุมท้องเนี่ยกวาดชานบ้านอยู่พอพูดสนทนากันจบก็เดินต่อเนาะไปขึ้นรถปากทางไม่มีอะไรก็เหมือนทักทายกันปกติเพราะนานๆเจอกันทีนึงอ่าแล้วทั้งทั้งกวนนี่ก็คือไปทานข้าวแล้วก็จองตั๋วดูหนังดูหนังกันอยู่จนน่าจะสักประมาณตีหนึ่งกว่าๆนั่งรถกลับมาบ้านก็ต้องลงที่ปากซอยสิบสี่และเดินกลับมาบ้านเพื่อจะเข้าบ้านก็แน่นอนแหละขากลับก็ต้องผ่านหน้าบ้านพี่สโรชาพอเดินมาถึงจุดเดิมหน้าต้นสะเดาจะกำลังจะเดินผ่านบ้านก็มีเสียงผู้หญิงทักว่าโอ้ยเป็นไงบ้างเที่ยวสนุกไหมล่ะกลับกันดึกเชียวทั้งหมดเนี่ยก็จำเสียงได้อยู่แล้วเพราะขามาก็โดนทักใช่ไหมน่าจะเป็นพี่สโรชาล่ะทั้งหมดก็หันไปตามเสียงแต่คราวนี้ภาพที่เห็นเนี่ยกำลังจะคือกะว่าหันไปเนี่ยจะทักตอบว่าครับไปดูหนังกันมาอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ทันได้จะพูดอะไรหันกลับไปมองตามเสียงทั้งกวนเลยภาพที่เห็นคือพี่สโรชาไม่ได้อยู่ที่ชานบ้าน
เออ ๆ อืม อืม ครับ ฮะ
แต่พี่สโรชามีเชือกแขวนคอห้อยอยู่กับต้นสะเดาระยะแบบ
อื้อฮื อ
ใกล้ๆเลย
ครับ
ทำให้ทุกทั้งหมดเนี่ยแบบเขาเรียกว่าวิ่งออกวิ่งกันแบบออกสตาร์ทกันแบบว่าฝุ่นตลบอ่ะวิ่งกันบางคนวิ่งลงคูข้างทางบางคนวิ่งไปลงบ่อปลาชาวบ้านบางคนคือไปคนละทิศละทางด้วยความที่ว่ามันตกใจกับภาพที่เห็นว่าไม่คิดจะเห็นภาพแบบนี้
อื้อฮือ
แม้กระทั่งตัวน้านายก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงจนกระทั่งเนี่ยเช้ามาเนี่ยพอทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าฟื้นขึ้นมาตื่นขึ้นมาจาก
อืม ๆ
เหตุการณ์เมื่อคืนเนี้ยก็มาเล่าให้แม่พี่นายมาเล่าให้แม่ฟังว่าเมื่อคืนเนี้ยเขาอ่ะเจอพี่สโรชาแต่พี่สโรชาเนี่ยแขวนคอห้อยอยู่บนต้นสะเดาหน้าบ้านทุกคนเห็นหมดทั้งกวนแม่ก็ตกใจแม่บอกอุ๊ยแม่ลืมเล่าให้ฟังพี่สโรชาแกเสียแล้วนะ
อืมๆ ครับ
คือประมาณว่าทางด้านน้านายแกไม่รู้ไงแกก็เลยแบบว่าโหโดนผีหลอกกันทั้งทั้งกวนวอคอเลยหลังจากนั้นเนี่ยแกก็เลยกลับบ้านพาคือทุกคนเนี่ยกลับไปอยู่หอแล้วก็ไม่มาไม่ค่อยจะมากลับบ้านแล้วทีนี้หลังจากโดนผีหลอกแล้วพอต่อมาในซอยเนี่ยก็เริ่มเขาเรียกความเฮี้ยนของพี่สโรชาก็เริ่มประจักษ์ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วทีเนี้ยต่อมาเนี่ยด้วยความที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเนาะพี่มันเป็นทางเลี่ยงเมืองที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยทีนี้มันจะเป็นทางที่เด็กแว้นในยุคนั้นเนี่ยจะใช้หลบตำรวจสมมติเขาไปแข่งกันในเมืองแล้วตำรวจจะไล่เขาจะใช้ซอยสิบสี่นี่แหละเลี่ยงออกไปตัดไปชานเมือง
อืม
ว่ามันเป็นทางแคบๆต้องขับแบบเขาเรียกขับเรียงกันมาเนาะค่อยๆขับกันมาแล้วทางมันไม่ได้กว้างมากแล้วเด็กแว้นกลุ่มเนี้ยซึ่งเป็นเด็กแว้นกลุ่มใหญ่เลยล่ะขับมาแล้วมีอยู่คืนนึงเนี่ยเขาก็ต้องแบบ เห็นอะไรแปลกๆซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องจอดรถก่อน
อืม ครับ
เพราะซอยมันไม่กว้างเนาะเขาขับมาถึงกลางซอยเขาเห็นอะไรรู้ไหมพี่เนตร
อืม
เขาเห็นผู้หญิงนั่งคุกเข่าอยู่กลางถนน
อุ๊ย
ใส่ชุดคลุมท้องสีตุ่นๆนั่งหันข้างคุกเข่ากลางถนนแล้วก็อุ้มเด็กื
อ ม
ก้มหน้าแล้วก็ร้องเพลงกล่อมเด็ก
ครับ
ทุกคนก็จอดเนาะนึกภาพไฟของรถสองจังหวะสมัยนั้นอะ
อืม
สาดไปที่กลางถนนแล้วเห็นภาพเนี้ยทุกคนจอดหมดแต่ก็คิดว่าคงเป็นพวกเหมือนคนจรเร่ร่อนเสียสติประมาณอย่างเงี้ยถ้าคนทั้งทั้งทั้งกวนเขาเลยบอกว่าอ้าวขับเบี่ยงไปข้างทางหมายถึงว่าแหวกให้คนนี้เขาอยู่คนนี้เขาอยู่กลางถนนเนาะก็พากันอ่าแหวกสองข้างทางเพื่อจะผ่านไปว่างั้นเถอะจะผ่านไปรถรถเด็กแว้นทั้งกวนเนี่ยก็ตัดสินใจขับรถแล้วก็เบี่ยงข้างทางแต่พอเนี่ยทั้งหมดเนี่ยขับมาใกล้ๆจะถึงใกล้ๆจะผ่านตัวอ่าผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องที่นั่งอยู่กลางซอยเนี่ย
อืม อืม
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมพี่เนตรเขาโยนลูกอ่ะโยนลูกที่อุ้มอยู่โยนใส่มอเตอร์ไซค์
เออ โอ๊ย
ทีนี้มันทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันล้มไงมันล้มด้วยความตกใจที่ว่าเขาโยนภาพที่เห็นคือโยนเด็กใส่พอมอเตอร์ไซค์คันนึงล้มมันก็เกี่ยวมันก็ล้มก็เป็นระนาบเลยเพราะว่ามันมันเป็นเป็นซอยแคบๆแล้วมันมากันเยอะอะเนาะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเจ็บตัวกันระนาวแล้วก็เป็นเรื่องที่เล่าขานว่าเฮ้ยซอยนี้กลางคืนอย่าผ่านแต่ว่าเด็กแว้นบางกลุ่มที่ไม่รู้ก็ยังมา
ครับ เออ
มาแล้วก็เจอแบบนี้แหละเจอโยนลูกใส่อะแบบนั่งอยู่กลางถนนนั่งกล่อมลูกแล้วก็โยนใส่แบบให้เกิดอุบัติเหตุ
อืมๆ อุ๊ย โอ้โฮน่ากลัว เออ
แบบโหเป็นที่โด่งดังมากแล้วพอหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยคนที่เจออีกที่เจอกันหนักๆพีคๆมากคือเด็กม้า
อืม
เด็กม้านี่คือช่วงสักประมาณตีสี่เนาะพี่แถวนั้นเนี่ยก็จะมีเขาจะมีคอกม้าแล้วเขาจะต้องเอาม้าไปแข่งสนามกรุงเทพเนาะช่วงประมาณตีสี่กว่าเด็กม้าที่ดูแลเขาจะจูงม้านึกภาพตามผมนะ
อืม
จูงม้าออกกำลังกายตอนเช้ามืดอ่ะแล้วทีนี้ในซอยที่ว่ามันแคบมากเนี่ยเสียงเกือกม้านะพี่เวลาเขาเดินเนาะมันจะมีเสียงเกือกม้าที่เราเราถ้าเรานึกภาพตามสมัยอ่าย้อนกลับไปมันจะเงียบๆเวลาเขาจูงม้าเดินจะมีเสียงม้าที่เดินแล้วเกือกม้ามันกระทบพื้นอ่ะมันจะก้องๆเนาะ
อืม
อ่าแล้วเด็กม้าเนี่ยเขาก็จะมีมืออ่ามีอะไรนะไฟฉายเออไฟฉายแบบเหมือนไฟฉายสแตนเลสเก่าๆอ่ะยุคเก่าอ่ะส่องทางสว่างนั่นเองก็เดินจูงม้าไปเดินจูงม้าไปถึงกลางซอยปรากฏว่าจากที่ได้ยินแค่เสียงเกือกม้ามันมีเสียงเด็กร้อง
อืม
อยู่ข้างหลัง
อืม
ทีเนี้ยเขาก็สักส่องไฟฉายหาเสียงว่าเอ้าเสียงเด็กที่ไหนมาร้องร้องอยู่ใกล้ๆเลยปรากฏว่ามีผู้หญิงใส่ชุดคลุมท้องนั่งอยู่บนหลังม้าพี่
อื้อฮือ
อุ้มลูก
อื้อฮือ
เด็กร้องจ้าเท่านั้นแหละเขาก็ทิ้งไฟฉายปล่อยเชือกที่จูงม้าน่ะม้าก็หลุดไปม้าก็วิ่งไปอีกทางนึงเด็กม้าวิ่งไปอีกทางแต่โชคดีที่ว่าด้วยความที่ว่ามันอยู่ในซอยไงม้าก็อาจจะวิ่งเตลิดไปในตามที่ของชาวบ้านดีนะถ้าซอยมันแบบติดถนนเนี่ยม้าอาจจะตกใจวิ่งไปโดนรถชนได้ยิ่งยิ่งไปใหญ่เพราะว่าม้าตัวนึงก็แพงนะพี่สมัยนั้นอ่ะ
อืม
อ่าเด็กม้าก็เจอแล้วต่อมาเนี่ยที่คนที่เจออีกก็คือพวก การไฟฟ้าที่มาซ่อมอ่ะ พี่นึกดูสมัยก่อนหน้าฝนเนี่ยเวลาฝนมันพรำๆแล้วมีเหตุไฟดับนึกถึงสภาพเสาไฟเป็นปูนสี่เหลี่ยมแล้วมีหม้อไฟติดแล้วแบบมันจะเรียงกันไปตลอดซอยเนาะมีสายไฟระยงระยางไป
อืม
พอมีเหตุไฟดับเนี่ยบ้านในซอยก็จะโทรแจ้งการไฟฟ้าเนาะให้ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจเช็คดูว่ามันมันเกิดขัดข้องตรงไหน
ครับ
แล้วมันจะมีรถการไฟฟ้าที่มีกระเช้ายกอะพี่รถกระเช้าอะ
อืม
เข้ามาในซอยซอยมันแคบเนาะแล้วทางก็เรียกว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเช็คจุดเนาะว่ามันมีปัญหาไฟดับตรงไหนอะไรยังไงพอยกกระเช้าขึ้นไปเนี่ยพี่เอ้ยปรากฏว่าเขาก็เขาก็แบบพวกช่างที่เข้ามาซ่อมเนี่ยเขาเห็นเป็นผู้หญิง
อืม
ใส่ชุดคลุมท้องอ่ะอุ้มเด็กยืนอยู่บนยอดเสาไฟฟ้าพี่
โอ้โฮ
แล้วกำลังยกกระเช้าขึ้นไปจะซ่อมอ่ะพี่แล้วเขาอยู่บนยอดเสาซึ่งคนปกติมันทำไม่ได้
อืม
นี่แหละทำให้พวกไฟฟ้าที่มาซ่อมเนี่ยยกกระเช้าลงแล้วก็ต้องรีบออกไปแล้วก็ต้องรอจนเช้าถึงมาซ่อมเท่ากับว่าถ้าไฟดับเนี่ยคุณรอก่อนเลยนั่นแหละเช้า
อืม
ปกติก็จะรีบมาดูให้เลยเนาะแต่พอโดนหลอกกันมากๆเข้าก็จะนั่นก็จะก็เรียกว่าปากต่อปากอะไปเรื่อยๆแล้วมาท้ายสุดที่เจอพีคๆมากแม้กระทั่งพระสงฆ์พี่
ครับ อ้อ
พระที่บิณฑบาตเส้นเนี้ยเป็นพระบิณฑบาตซึ่งนึกภาพสมัยนั้นท่านจะอุ้มบาตรเดินเนาะเดินเท้าเปล่าแล้วจะมีลูกศิษย์เนี่ยเข็นรถน่ะรถแบบเป็นรถอ่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะรถที่มีล้อสองล้อตามเพื่อเวลาเนี่ยอ่าหลวงพ่อท่านถือของเยอะเกินไป
อืม อืม ๆ
อ่าญาติโยมใส่บาตรให้แล้วเอามาไว้บนรถที่ลูกศิษย์เข็นตามอ่ะ
อืม
ก็จะเข็นตามหลวงพ่อมาในซอยนี้แหละพอมาถึงตรงจุดกลางซอยตรงจุดนี้เลยท่านเห็นแล้วหลวงพ่อท่านเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วว่ามีผู้หญิงนั่งคุกเข่าใส่ชุดคลุมท้องหันข้างอุ้มเด็กท่านรู้แล้วว่าไม่ใช่คนท่านหันไปบอกลูกศิษย์บอกว่าเดินเฉยๆนะไม่ต้องวิ่งเดินตามหลวงพ่อมาเฉยๆหลวงพ่อท่านก็เดินแบบว่าสำรวมเนาะท่านก็เดินเดินจนกระทั่งเดินเนี่ยกำลังจะผ่านไปพอผ่านไปปุ๊บลูกศิษย์ที่เข็นรถสองล้อเอ่อที่แบบมีสองล้อที่ตามหลวงพ่อเนี่ยพอจะผ่านปรากฏว่าพี่สโรชาที่นั่งอยู่เนี่ยโยนเด็กใส่ลูกศิษย์
ครับ อืมอืม โอ๊ย
ที่เข็นรถน่ะ ทางด้านลูกศิษย์เนี่ยก็ทิ้งรถไงทิ้งรถวิ่งนำหน้าหลวงตาไปแต่หลวงตาท่านก็มีสติท่านก็เดินเดินเร็วขึ้นแต่ท่านก็เดินอ่ะไม่วิ่ง
อืม
แต่ลูกศิษย์วิ่งกระเจิงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในซอยนี้ก็แทบจะไม่มีพระมาบิณฑบาตเลยเหมือนเขาปากต่อปากอ่ะอ่า
อื้อฮือ บาปกรรม เออ
ออกมาหลอกอย่างนี้เลยหลอกแบบเขาเรียกว่าหลอกสถานซอยกันเลยดีกว่าในยุคนั้นอ่ะใครๆก็พูดถึงแต่พี่สโรชาว่าอย่ามาซอยนี้กลางคืน
อ๋อ ครับ
อย่าผ่านแล้วพอต่อมาเนี่ยด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาปุ๊บทางทางการเนี่ยทางเทศบาลเขาก็ตัดทำทางเขาเรียกว่าลาดลาดเป็นลาดเป็นลาดยางอะเนาะแล้วก็ขยายถนนทำให้ต้นสะเดาต้นนั้นเนี่ยถูกตัดออก
อืม
ถูกตัดออกแล้วบ้านนั้นก็ยังเป็นบ้านที่ไม่มีใครอยู่
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเขาก็มาทำศาลให้เป็นศาลเป็นศาลแบบไม่ใหญ่มากมาให้ตรงคือต้นสะเดาตัดทิ้งนะพี่แต่ว่าไอ้ตรงข้างต้นสะเดาเขาเขาทำศาลให้
อืม
ทำศาลให้แบบเหมือนว่าเฮี้ยนมากใครก็พูดถึงจนกระทั่ง
อืม
อ่าล่วงเลยมาจนปัจจุบันเนี้ย น้านายแกก็บอกว่าทุกวันเนี้ยอ่าเขาก็ถมคูคลองเนาะถมบ่อปลาที่ขุดในซอยแล้วซอยถูกขยายกว้างก็กลายเป็นชุมชนใหญ่เพื่อมาสร้างเป็นทาวน์เฮาส์บ้างเป็นบ้านจัดสรรบ้างกลายเป็นซอยที่แบบเจริญอ่ะมีร้านค้าร้านรวงต่างๆแล้วเรื่องราวของพี่สุรชาก็ค่อยๆจางไปตามกาลเวลาด้วยความเจริญ แล้วมันผ่านมาหลายสิบปีมากน้านายก็บอกว่าบางทีก็อาจจะไปผุดไปเกิดแล้วแหละ
อืม
อ่าด้วยความที่ว่าเราความชาวพุทธเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าตายผิดธรรมชาติหรือฆ่าตัวตายเนี่ยเขาจะต้องอยู่จนกว่าจะหมดวาระกรรมของเขาเนาะ
อืม
ก็เลยอาจจะทำให้เขาออกมาให้เห็นกันเยอะ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเหมือนประมาณว่าแกก็คงเสียใจมากที่แฟนไปเป็นไปทำอย่างนั้นเนาะแล้วก็แกต้องรอแฟนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แล้วด้วยอาจจะอารมณ์ชั่ววูบความเสียใจด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกว่าคนท้องเนาะคิดเยอะคิดมากแล้วก็ผูกคอตายด้วยอาจจะเป็น อารมณ์ที่แบบชั่ววูบกระทันหันซึ่งแบบนาทีนั้นน่ะแล้วก็ตัดสินใจเร็วไปประมาณอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
จนกระทั่งต้องมาเกิดเป็นเรื่องราวเรื่องนี้ขึ้นมาให้เราได้ฟังกันโดยที่ลุงนายเนี่ยเป็นคนมาฝากเล่าให้ผมทางฟังทางช่อง
อ๋อ
inbox เนาะแล้วก็เลยคิดว่าฟังแล้วเนี่ย
เออ
มันเป็นเรื่องผีตายท้องกลมที่แบบฟังดูแบบบ้านๆแล้วก็ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนทำให้เรานึกภาพตามว่าเออสมัยนั้นเนี่ย มันยังไม่เจริญมากเนาะแล้วเวลาโดนหลอกก็จะมันน่ากลัวน่ะบรรยากาศสมัยนั้นเนาะพี่เนตรเนาะ
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาให้ฟังกันสนุกๆแล้วกันในช่วงสงกรานต์นึกถึงว่าโอ้แต่ก่อนเนี่ยแบบบรรยากาศสมัยนั้นนี่ไม่ธรรมดาเลย
เออ ครับ
ฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเล่าสู่กันฟังในค่ำคืนนี้ครับผม
โอ้โฮ อืม บรรยากาศในสมัยก่อนนะครับ มันก็บวกเพิ่มไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กับการที่แบบเราถึงไม่เห็นอะไรอะ เนื่องด้วยบรรยากาศเนี่ยมันก็ทำให้หลอนได้ อะไรก๊อกอะไรแก๊กเนี่ยมัน เอ่อ นึกถึงตอนที่เราไปดูลิเก ดูหนังแล้วเดินกลับกับเพื่อน อย่างเงี้ย หรือขี่จักรยานกลับกับเพื่อนเนี่ย โอ้โฮ มัน มันน่ากลัวบอกไม่ถูกอะ มันเหมือนแบบว่า เฮ้ย เรา บรรยากาศมันได้จริง ๆ นะในสมัยก่อน สองทุ่ม เนี่ยเขาหลับกันหมดแล้วนะครับ
ฮะ
แล้วเวลาเรากลับจากโรงหนังอืม
แล้วที่ แล้วที่พี่เนตรพี่เนตรพูดถึงเรื่องโรงหนังใช่ไหม
ครับ
เนี่ยผมนึกถึงภาพเลยสมัยนั้นย้อนกลับไปสมัยผมเป็นเด็กแล้วแม่จูงไปดูหนังกับน้องอ่ะในโรงในเมืองโคราชเนี่ย
เออ
สมัยนั้นเนี่ยถ้ามีโรงหนังผีเข้าเฮี้ยนๆนะพี่ไม่รู้ว่าพี่เนตรทันเห็นไหมว่า
เออ
โรงหนังสมัยยุคนั้นเขาจะตั้งศาลเพียงตา
เออ เออ
แปลกไหมแล้วผมเป็นเด็กอ่ะผมก็ไม่ไม่รู้เรื่องเนาะแล้วก็สงสัยอ่ะ มันจะมีทางขึ้นเนาะเวลาเวลาจะต้องไปอ่าเอาตัวหนังให้คนเข้าโรงอ่ะทางบันไดขึ้นนี่แหละจะเป็นศาลเพียงตา
อืม
สมมุติว่ามีหนังเรื่องนึงน่ะอย่างผมจำได้ถ้าจำชื่อเรื่องไม่ผิดคือเจ้าแม่ตะเคียนคะนองอะไรสักอย่างเนี่ยก็มีศาลเพียงตาแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ซึ่งมันเป็นข่าวลงสื่อพิมพ์ที่ผมก็ไปดูนะกับแม่พาไปดูเนี่ยก็คือเรื่องแม่นาคนี่แหละแต่ไม่รู้เวอร์ชั่นใครแสดงนะ
อืม ๆ อืม
มันเป็นโรงหนังหนึ่งกลางเมืองโคราช
ครับ
ช็อตแรกช็อตแรกที่เริ่มคนเริ่มฮือฮาก่อนคือพี่ในนึกภาพว่าจอหนังใหญ่ๆสมัยนั้นเนาะ มันเป็นแบบเหมือนฟิล์มไหม้อะแล้วมันขึ้นจอใหญ่เนาะ
เอ
ฟิล์มไหม้ก่อน คนก็โวยวายฮือฮาแบบเหมือนว่ากระหนังกำลังสนุก อ่า ทีนี้ทางด้านห้องฉายเขาคงจะรีบขออภัยแล้วก็รีบทำฉายต่อ พอฉายต่อไปสักพักเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่เนตร บนจอหนังอะไอไอซีนที่แบบยื่นมือยาวๆอ่ะผมจำได้ตอนเป็นเด็กแล้วก็ดูไปปิดตาไปเนาะ
เก็บมะนาว
ใช่ ไฟไหม้จอพี่
เนอะ
แปลกไหม ไฟไหม้จอแล้วเป็นลงข่าวหนังสือพิมพ์สมัยนั้นเลยนะ แล้วผมแล้วผมอะเป็นแม่จูงไปดูแล้วมันเด็กมากตอนนั้นอะแล้วมันดังมากเลยเป็นข่าวทำให้เรานึกนึกภาพตามไงที่พี่เนตรพูดถึงโรงหนังแต่ก่อน
อ๋อ เออ คือ
เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าต้องตั้งศาลเพียงตากันแต่ก่อน
เออ หนังเรื่องย่านาคเนี่ยนะต้องบอกกล่าวนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นน่ะ ฉายไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นผ่านไปยุคไหนสมัยไหนเนี่ยแม้แต่เอาเรื่องของท่านมาเล่า ก็มีนะมีผลนะครับก่อนหน้านั้นนะย้อนไปสักปีสองปีเนี่ยครูเบิร์ตเคยเอาเรื่องย่านาคมาเล่า แล้วเชื่อไหมว่าตอนเอ่อท้ายเรื่องเนี่ยเราคุยกันดีๆอย่างเงี้ยนะ อยู่ดีๆครูเบิร์ตก็เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งซึ่ง เป็นเสียง อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งซึ่งกำลังจะพูดถึงถึงท่านนะนะแล้วว่าแบบท่านท่านแบบมีตัวตนนะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยก็เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งนะฮะลอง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 ไปย้อนฟังดูเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าภาพวาดย่านาค ซึ่งเนี่ยแค่แค่เล่าเรื่องท่านเนี่ยก็ยังก็ยังมีผลเลยนะครับตอนนั้นนะครับที่ที่มาเล่านะครับเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเรื่องเรื่องของย่านาคเนี่ยใครเอาเอาเรื่องแม่นาคไปฉายเนี่ยโอ้โหต้องจุดธูปกันขนาดใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในเมืองก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลจริงๆนะครับก็เป็นที่ล่ำลือในสมัยนั้นน่ะเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในยุคยุคหนึ่งเนี่ยยุคแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยก็ต้องยกให้เรื่องแม่นาคพระโขนง ถูกไหม
ใช่ครับใช่
เออ มาทำเป็นละครกี่รอบล่ะทำทุกครั้งก็ดังทุกครั้งเออเรื่องของย่านาคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะในสมัยก่อนที่ที่เป็นก่อนจะเป็นเรื่อง ของพี่วินัยไกรบุตรกับ คุณทรายก่อนหน้านั้นก็ดัง มาทำเป็นละครก็ คนก็ชอบกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของย่านาคเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะเออนะครับ เอาละฮะ กับเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันสนุกในแบบที่แบบเออย้อนนะย้อนอดีตไปยุคยุคหนึ่งแล้วเราฟังรู้สึกน่ากลัวเลยแหละกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ ก่อนจะวางสายคุณแรกฮะฝากสักนิดนึงเกี่ยวกับเพจตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะฝากหน่อยครับ
ก็ถ้าฟังย้อนหลังก็มาที่เพจ Facebook แรกหลอนซอนผีนะครับ แต่ว่าถ้าจะฟังสดในช่วงบ่ายๆก็ไปฟังที่กลางวันแสกๆทุกวันพฤหัสบ่ายสองโมงนะครับ
ฮะ เหรอ เออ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  ในช่องอะไรอ่ะ
ก็ อยู่ในเพจกลางวันแสกๆนี่แหละครับไปเข้าไปติดตามได้เพราะว่าผมจะชวนพี่ๆน้องๆนักเล่านี่แหละมาพูดคุยให้ชาวโคราชได้ฟังว่าเอ่อเรื่องเล่าต่างๆอยากให้เขาอยากให้แบบว่าเป็นรายการเล็กๆที่เราชวนพี่ๆน้องๆมานั่งพูดคุยกันสบายๆนี่แหละครับ
อ่า อ่า อย่าลืมชวนอย่าลืมชวน
เดี๋ยวมีโอกาสก็ต้องชวน อ่าเดี๋ยวต้องชวนพี่เนตรมาเล่าด้วย
ทุกวันอะไรนะ
นะ วันพฤหัสบ่ายสองโมงครับ
อ่าได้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 พฤหัสพอได้แต่วันพุธไม่ได้ <laughs> นะครับตัดต่อคลิปเนี่ยยุ่งแต่วันพฤหัสเนี่ยพอจะว่างอยู่เออนะฮะ
<chuckles>
สัปดาห์จะมีว่างอยู่วันเดียววันพฤหัสอ่า
นี่แหละผมก็ทำวันพฤหัสวันเดียวครับทำเป็นแบบเพราะเราชอบไปเฉยเราแบบ
เออ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนี่ยไม่ได้เลยเออนะฮะ
เราชอบอ่า
โอเคอ่ะฝากของเพจของคุณแรกด้วยแล้วกันนะยังไงก็เข้าไปฟังในเพจแล้วกันนะครับชื่อเพจว่ากลางวันแสกๆถูกป่ะ
อ่าทุกวันพฤหัสอันนั้นเป็นสดนะครับแต่ว่าถ้าจะฟังย้อนหลังก็
อ่าอ่า
ไปติดตามเรื่องเล่าที่ผมแชร์ไปรวมๆไว้ก็คือแรกหลอนซอนผี
อ่าโอเค เอาละฮะวันนี้ประมาณนี้ขอบพระคุณมากๆคุณแรกนะนี่ไงเดี๋ยวว่ากันนะ
ครับ
ได้ครับอ่าขอบคุณมากครับถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่างเรียนเชิญนะแต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรพรุ่งนี้นะ
ได้ครับพี่ ได้ได้ครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับพี่เนตร
สวัสดีครับ